โอ้โห นอกจากจะเหยียบหนักแล้วลีลาอย่างอื่นก็เยอะแยะครับเจ้ายักษ์ แต้มสองต่อหนึ่ง โอ้ลูกนี้เสิร์ฟ เจ้าโอยยังอยู่ครับกะลายกขึ้นเจ้ายักษ์ โอ้ว่าไงครับกรรมการลูกดีกรรมการบอกลูกดีโอ้โห โอ้ เอฟ ซี พม่านี่สุดยอดแล้วครับมาคึกคักจริงๆนะครับวันนี้ บรรยากาศมันได้จริงๆนะครับ
ပေါ်ပေါင်းရင်တော့ ဟိုးတော့ပေါ်သွားပါလေ ပပါလည်းနော်
แต้มสามต่อหนึ่งครับ ลูกนี้ออกครับเจ้ายักษ์เสิร์ฟปั่นหน้าเท้ามาแรงไปนิดนึงครับลูกออกครับ
ဒါမှတပြစ်တာဝေးညာဒီကွင်းတော့တအားဝေး
หนึ่งต่อสามครับเปลี่ยนมาเจ้าเอได้เสิร์ฟครับ ยกขึ้นเสิร์ฟท็อปไป ลูกลงโอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้เสิร์ฟได้ดีมากเลยครับลูกนี้
ခုခုဝင်လာတဲ့ပိုက်တဲ့သုံးလုံးတော့
เจ้าเอได้ออกลูกเสิร์ฟอย่างนี้ก็น่าจะเป็นแต้มนะครับเพราะว่าอยู่ไกลตัวเจ้ากะลา เอาสองต่อสามครับเจ้าเอได้เสิร์ฟต่อครับ
แต้มอยู่ที่สองต่อสาม
เสิร์ฟเข้าไปกะลายกขึ้นมาโอ้โห ถ้ายกมาหน้าเน็ตได้นี่เจ้ายักษ์ เหยียบฝังเลยนะครับแบบโอ้โหต้อง ต้องขุดเอาแล้วครับถึงจะได้ครับลูกอย่างนี้
ကမရညာညာဒီသွားရဲ့
ก่อนที่จะลงสนามนะครับไปถามเจ้ายักษ์บอกว่าไงวันนี้ ไม่รู้แกพูดมายังไงครับฟังไม่รู้เรื่องบอก เจ้ายักษ์เสิร์ฟปั่นมาโอ้ปั่นเอาเจ้าออยรับเตะเตะนิดนึงยังอยู่โอ้แก้ไขได้ดีครับลูกนี้ รับลูกนี่มีปัญหานิดนึงครับไม่ค่อยจะอยู่ครับ ลูกมันหมุนแรงมากนะครับเวลาเสิร์ฟมาเนี่ยมันหมุน
တော့ဟိုမှာကလားလည်းပါပါ
มันหมุน หมุนแรงจริงๆครับตอนนี้ พักหายใจหายคอมั่งนิดนึงนะครับตอนนี้
ဘွဲသူလည်းရှုံးနေ
สูสีนะครับ
ပနောင်ကောင်းတော့ လည်း ရှုံးနေ ဒီလောင်လည်းပွဲ
ก็คู่นี้นะครับ
สองต่อสามครับเจ้าเอได้เสิร์ฟต่อครับ
เอ๊ะเราเอ๊ะยังตามอยู่นะครับ
ပါရနမတော့မ
เอเสิร์ฟไปเจ้ายักษ์โอ้ รับลูกนี้ รับหลุดครับเจ้ายักษ์ แน่ เอาตอนนี้ตอนนี้ เอฟ ซี บอกเสมอเสิร์ฟเสมอเสิร์ฟนะครับทางนี้ ตอนนี้แต้มยังเสมอกันอยู่นะครับขึ้นมาที่สามต่อสามนะครับ
တော့တော့
เปิดลง นะครับ เอเสิร์ฟนะครับสามต่อสามแล้วนะครับ
สามต่อสามเจ้าเอได้เสิร์ฟต่อครับ อู้เสิร์ฟไปตรงกลางกลารับหลังเท้าแล้วยกเข้ามาไกลนิดนึง ว่าไงครับเจ้าออยว่าไงครับเจ้าออย โอ้ลูกนี้แก้ไขได้ดีครับ เตะได้สวยงามครับลูกนี้เจ้าเอยกมาตั้งแต่ขอบสนามนะครับลูกนี้เจ้าออยก็เตะคล้องๆครับแต่ฝั่งนู้นคิดว่าเจ้าออยจะเตะหนักแล้วครับก็เลยหลงทางนิดนึง
นักตะกร้อเดินสายจริงๆนะครับ ได้ทุกเหลี่ยมนะครับ
เกมมันกดดันนะครับ ต้องมีเวลาปรึกษากันสักนิดนึงก่อน
ตัวคุมจะเป็นเอร้อยเอ็ดนะครับส่วนตัวทำนั้นจะเป็นออยนะครับ ฝั่งของเย็นล่าตัวคุมก็จะเป็น
ประสบการณ์โชคโชนทั้งสองฝั่งนะครับตอนนี้ประสบการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับทั้งสองฝ่าย
ยักษ์ก็จะเป็น
เอาสี่ต่อสามครับเอนำขึ้นมาแต้มหนึ่งเสิร์ฟทุบโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ จะวัดเลยครับลูกเสิร์ฟเนี่ยต้องวัดเลยนะครับ
ဘာလို့စုစုပေါင်းဘာလို့ကိုးထောင်
มาดูครับว่าลูกเสิร์ฟใครจะ
กะลาบอกกะลาบอกขยับนะครับ เอฟ ซี เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เจ้ายักษ์
กันนะครับ
เอาเจ้ายักษ์
จะยักษ์
เปิดหน้าเด็ดมาเจ้าออยแปรรับเบาๆแล้วก็โอกไกลนิดนึงครับ โอ้ ลูกนี้เจ้าออยยังทำได้ดีครับแต่ลูกนี้เจ้าเอยกไม่ถึงนะครับ
รับตัวตะกร้อได้เลยนะครับ
เจ้าออยบอกว่ายกเข้าไปใกล้ๆหน่อยยกเข้าไปหน้าๆหน่อย โอ้ยกไกลนะครับลูกนี้เอ้ร้อยเอ็ดแต่เจ้าออยก็ยังประคองไปได้ดีครับ อาแต้มสี่ต่อสามเอเสิร์ฟว่าไงครับเอา
ตัดนะครับตัดสั้นไปหน่อยนะครับ
สองลูกแล้วนะครับเจ้าเอที่เสิร์ฟไม่ข้ามเนี่ย
ข้ามติดเน็ตเยอะนะครับ
มีผลนะครับมีผลทางจิตใจนะครับถ้าเสิร์ฟไม่ข้าม สามต่อสี่ โอ้โหเจ้ายักษ์เสิร์ฟยอดมาออยโอ้ ลูกนี้สุดยอดครับถ้ายกหน้าเน็ตนี่ออยลอยตัวรอเลยนะครับ
เอร้อยเอ็ดนะครับ เจ้ายักษ์ที่ถือว่าปั่นดีแล้วนะครับเมื่อกี้ปั่นหยอด นักกีฬา
สี่ต่อสามครับเอเสิร์ฟ เสิร์ฟข้ามไปครับเจ้ากะลารับง่าย
เจ้ายักษ์หยอด
โอ้ลูกนี้ยักษ์
หยอดได้เนียนมากนะครับ
ไม่ใช้ความรุนแรงแล้วครับลูกนี้ใช้ลูกนิ่มดีกว่าลูกนี้ ตาไวจริงๆครับเห็นเอกับออยนี่อยู่ไกลนี่ยักษ์แตะหยอดเลยครับ
เหงื่อแทบจะไม่ไหลเลยนะ
ปั่นไม่ข้ามครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าลูกปั่นเนี่ยเขาเสิร์ฟไปยังไงเดี๋ยววันหลังต้องไปถามดูบ้างนะครับว่าลูกปั่นเนี่ย สี่ต่อสามครับเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟครับ
แต้มอยู่ที่สี่ต่อสาม
เอ เอเสิร์ฟวัดไปเลยครับตอนนี้โอ้โหได้ผลครับลูกนี้กะลารับไม่อยู่นะครับแม่เอนี่รู้สึกจะเห็นช่องแล้วนะครับตอนนี้
เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟตัดเฉียงไปนะครับ ตัดเฉียงนี่จะรับยากที่สุดเลยนะครับ
ห้าต่อสามครับวันเอได้เสิร์ฟต่อครับเสิร์ฟวัดอีกแล้ว เสิร์ฟโอ้เสิร์ฟทุกประการลูกนี้กลารับได้ครับเจ้ายักษ์โอ้โหลูกนี้เจ้ายักษ์เหยียบ อืมเอายังไงครับลูกนี้เอาแบบสะใจเลยใช่ไหมครับกลาโอ้ยเจ้ายักษ์โอ้โห
ยักษ์นี่เหยียบ ได้ดูแรงจริงๆนะครับ
สุดยอดจริงๆครับสามต่อห้าเอาเจ้ายักษ์เสิร์ฟมาไหมปั่นมาเอรับซ้ายหลุดนิดนึงแล้วตามไปยกขวาทำเองไหมเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห วันนี้วันนี้เอบอกยังไงก็ไม่ปล่อยนะครับยังไงก็ไม่ปล่อยง่ายๆครับวันนี้
เอร้อยเอ็ดนะครับไม่มีไขมันเลยนะครับ
เอบอกไม่ใช่เสาที่แล้วนะครับเสานี้เป็นงานใหม่นะครับ
นะครับนี่สนามบ่อปิยะนะครับ เพชรเกษมเก้าสิบเอ็ด
ห้าต่อสามครับเอได้เสิร์ฟต่อ เสิร์ฟ เสิร์ฟวัดติด นิดเดียวครับเหลือนิดเดียวเกือบจะถึงเส้นขาวอยู่แล้วนิดเดียว อยากเสิร์ฟปั่นมาเอาออยรับหลุด เอาเอรับซ้ายก็ล้นไปครับโอ้โหเจ้ายักษ์แน่ลูกนี้ ออยรับลูกแตกครับ รับลูกแตกแล้วก็มันลอยมาต่ำเอต้องแก้ไขไปให้แล้วครับแต่ลูกมันลอยข้ามหัวเน็ตไป อย่างนี้ก็เสร็จเจ้ายักษ์แล้วครับ
นักตะกร้อระดับ
เอาสี่ต่อห้าครับ เอายักษ์เสิร์ฟมาออยกหัวยกไม่ออกต้องเล่นเองครับลูกนี้อ๋อ ถ้ายกไม่ออกเล่นเองก็ มีผลอย่างนี้แหละครับ อ๋อตอนนี้ตอนนี้นี่ ลูกเสิร์ฟนี้ต้องชัวร์กันนะครับทั้งสองข้างเพราะว่าแต้มอยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับถ้าเสิร์ฟได้ทำได้นี่ก็ได้แต้มครับ
หมุนจริงๆนะครับ ดูครับคู่เอกในรายการนะครับ
อ่าแต้ม
สีจะแตกหรือเปล่าครับ
อ่ากรรม
เมื่อพม่ามาเยือนนะครับ
อ่าแต้มห้าต่อห้าครับเจ้ายักษ์เสิร์ฟปานเข้ามาหาเจ้าออยยกขวาลูกนี้อยู่ครับเอยกขึ้น อ่าถ้ายกอย่างนี้ก็ไม่ต้องมีปัญหาแล้วครับสั่งก๋วยเตี๋ยวรอนะครับถ้ายกอย่างนี้ อ่า เอบอกแตกง่ายหลายอย่าแตกง่ายหลายเอบอกออยบอก แตกง่ายหลายแตกเบิร์ดปีว่าท่านเอบอกออย อ่าเอได้เสิร์ฟครับเอเสิร์ฟวัดโอ้ลูกนี้เสิร์ฟเข้าช่องเลยนะครับ ยังไงครับนักกีฬาฝั่งนู้น
ระหว่าง
เตรียมตัวดีหรือยังครับเนี่ยโอ้โห
ต่างคนต่างปล่อยครับ
ลูกนี้เสิร์ฟได้สวยงามครับหกต่อห้าครับแต้มขยับขึ้นมาแต้มหนึ่งเอได้เสิร์ฟต่อครับเสิร์ฟวัดไปเสิร์ฟได้แต้มอีกแล้วครับโอ้โห เอเข้ากลางทีหนึ่งเฉียงข้างทีหนึ่งโอ้กะลามีปัญหาแล้วครับตอนนี้
ตัดเฉียง เสิร์ฟเข้า
เอาอย่าลืม
ระหว่างกลางนะครับเจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับ
ลูกนี้เอ๊ทำได้ดีมากครับสองลูกแล้วนะครับ
ตอนนี้แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อห้านะครับ เอร้อยเอ็ด แต้มนำอยู่นะครับ แต้มอยู่ที่อยู่ที่เจ็ดต่อห้านะครับ
แต้มเจ็ดต่อห้าครับเอได้เสิร์ฟต่อนะครับ
เอจะเสิร์ฟแล้วนะครับ
เอเสิร์ฟทุบไป
ได้ไหม
อืมตะกร้อออกนิดนึงนะครับ
นะครับ
แม่เสียดาย <laughs>
ไม่ต้องห่วงนะครับว่าลูกจะ
อ่าเปลี่ยนเสิร์ฟบ้างนะครับเจ้ายักษ์ได้เสิร์ฟบ้างนะครับ
จะลงกรรมการอยู่ทุก
เจ้ายักษ์ได้เสิร์ฟปั่นมาไม่ข้ามโอ้โหเจ้ายักษ์เป็นยังไงครับวันนี้มั่นใจไหมลูกเสิร์ฟเนี่ย โอ้โหนี่ปั่นยังไงครับก้มปั่นตั้งแต่ใต้พื้นเลยนะครับเนี่ยเจ้ายักษ์ เอาเจ็ดต่อห้าครับเอได้เสิร์ฟครับลูกนี้ เอเสิร์ฟวัดไปโอ้โหกลารับนิ่มครับลูกนี้ยกเข้ามาอย่างนี้ก็โอ้โหเจ้ายักษ์ โอ้โห
เจ้ายักษ์กระโดดเมื่อไหร่
แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็ช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
นะครับ
เวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนใครนะครับขอบพระคุณมากครับสนามบ่อคุณย่าครับเกมนี้
ไปทางไหนส่วนมากจะเสิร์ฟทางออยครับ
เจ้ายักษ์ได้เสิร์ฟเอาเสิร์ฟโอ้ลูกนี้ เสิร์ฟเหมือนจะรีบๆครับเจ้ายักษ์ อืมไม่ข้ามครับ เอาเจ็ดต่อห้าครับ เอเสิร์ฟ ตะกร้อออกครับอืม
ก็ออกนะครับ
ลูกเสิร์ฟนี่เอนี่เสิร์ฟวัดอย่างเดียวนะครับ
เอ จะได้เปรียบลูกเสิร์ฟนะครับมี
เสิร์ฟทีหวังผลเลยนะครับไม่ต้องเสิร์ฟให้เล่นง่ายๆแล้วครับคือได้เป็นได้เสียเป็นเสียเลยนะครับ
ส่วนเจ้ายักษ์แห่งเมียนมาก็จะ มีปั่นไฟนะครับ
อ่าต่อเจ็ดครับยักษ์ปั่นหน้าเท้ามาเอรับหลุดนิดนึงวิ่งไปเอาที่ เอฟ ซี ออย โอ้ ออยยังแก้ไขดีครับข้ามเขียวลูกนี้แม่ตะกร้อมันไหลเข้าหน้านะครับทำให้ไม่มีจังหวะขึ้นเตะ ต้องแก้ไขด้วยข้ามเขียวแต่ก็สวยงามครับทำได้ดีครับ อืม
ตอนนี้เมียนมาจะเงียบๆนิดนึงนะครับฝั่งโน้น
อ่าเจ็ดต่อห้าครับ เอได้เสิร์ฟครับผมเสิร์ฟโอ้กะลารับนิ่มครับลูกนี้ยักษ์ ถ้ายกขึ้นนี่หมดสิทธิ์รับเลยครับถ้าเจ้ายักษ์ได้เหยียบลงมาเนี่ยลูกมันหนักมากนะครับแค่ลูกเสิร์ฟแค่ลูกเหยียบเนี่ย
เหลือเกินนะครับ
อ่าต่อเจ็ดนะครับลูก
ตอนนี้แต้มอยู่ที่ห้าต่อเจ็ดนะครับ
เจ้ายักษ์เสิร์ฟ
ปั่นโด่งเลยนะครับ
ฟันยกสูงมาเอรับขวา
นี้เจ้า
ไม่
เอไม่
รับไม่หลงครับออยก็เตะใส่เจ้ายักษ์เลยครับเสิร์ฟมาทำไมเอาคืนไปครับเอาคืนไป เอลูกนี้ถ้าเอไม่รับนี่ลงเส้นหลังเลยนะครับเพราะว่ามัน
นะครับ
ลูกมันหมุนขึ้นสูงมาก เอาเจ็ดต่อห้าครับเอเซิร์ฟ เอเซิร์ฟดีมากเลยครับลูกนี้เสิร์ฟเข้าช่องแล้วเจ้ายักษ์หมุนตัวออกโอ้โห เหมือนจะหลงกันกับเจ้ากะลาด้วยนะครับ เปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้างครับโอ้โห
แปดต่อห้าแล้วครับ เปลี่ยน
ตอนนี้ได้มาครึ่งทางนะครับแปดต่อห้า
นี่ก็จะเป็นเจ้ากะลาเจ้า
เห็นสิบห้าไม่มีดีลแล้วครับแปดแต้มมาเปลี่ยนข้างครับ ตอนนี้ เอฟ ซี พม่าขยับมาฝั่งนี้กันหมดแล้วนะครับ
สุโก้เป็นทางเลือกใหม่ล่าสุดสำหรับผู้ที่ต้องการพบปะผู้คนใหม่ๆในบริเวณใกล้เคียง
แป๊บนึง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 เออเออ
เจ้ากะลานะครับ เจ้ายักษ์
เอาแปดต่อห้าครับเจ้าเอได้เสิร์ฟต่อครับเปลี่ยนข้างไปเสิร์ฟยอดมาโอ้เจ้ายักษ์รับหลังเท้ากะลายกขึ้นโอ้โห ลูกนี้ลูกดีมากครับลูกนี้เจ้ายักษ์ทำได้สวยงามครับ ตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งเจ้ายักษ์กับเจ้ากะลาเลยครับ อืม
没有阿比的话，没
เออครับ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 เออไม่รู้เขาปรึกษากันว่ายังไงนะครับตอนนี้ เอาห้าแต้มห้าต่อแปดเจ้ายักษ์ได้เสิร์ฟเสิร์ฟปันขึ้นไปสูงครับเจ้าเอว่าไงครับ แต่ก็ออก ทำหน้าผิดหวังเล็กน้อยครับเจ้ายักษ์ไม่รู้ ไม่รู้ยังไง แต่ก็ออกครับกรรมการบอกแต่ก็ออก เอฟ เอาแปดต่อห้าครับเจ้าเอได้เสิร์ฟครับ
แต้มอยู่ที่แปดต่อห้า
แม่เอเล็งมุมแล้วครับจะเอาให้เข้ามุมอย่างเดียวครับเจ้าเอ เสิร์ฟได้ดีครับเสิร์ฟได้ดี <laughs> โทษนะครับ
ยักษ์จะเสิร์ฟไปด้านไหนครับ
เสิร์ฟหน้าเท้านะครับเหยียบเหยียบหน้าเท้าปันปันเจ้าอ้อยขึ้น โอ้ลูกนี้ทำมาดีครับ
ตาดีๆนะครับเมื่อกี้เจ้า เอชงได้ห่างเน็ตนะครับ
แต้มห้าต่อแปดครับเจ้าเอได้เสิร์ฟเสิร์ฟก็มาหาเจ้ากะลาเปิดหัวแล้วก็ยกเข้าไปหน้าเน็ตโอ้โหทำนี้ทำได้ดีครับลูกนี้
เล่นรุนแรงนะครับ
ငကြဲငကြ
เหยียบได้หนักมากครับเจ้ายักษ์
ကြက်ဝဲရက်ဖန်
เยอะไปเจ๊
ห้าต่อแปดเจ้ายักษ์เสิร์ฟปันเข้าไปเจ้าออยเปิดหัว เอยกขึ้นเจ้าออยก็อืมเรียบร้อยดีครับลูกนี้ แล้วยกขึ้นหน้าเน็ตเจ้าออยเตะไม่มีเหลือครับ
เหลือเกินนะครับ
အလုံးမငါရောဘာလို့မဲတလဲလဲဇီးကနေဇီးကနေနေ
<laughs>
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณโปกบมากนะครับบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆครับผม
แปดต่อห้านะครับเจ้าเอจะเสิร์ฟมาด้านไหนหาหัวเจ้ายักษ์
เอาแปดต่อห้าเจ้าเอได้เสิร์ฟเข้าหาเจ้ายักษ์แล้วก็เปิดมากะลายกขึ้นเหยียบโอ้โห
ยก ครับเจ้ายักษ์นะครับ
ตอนนี้ก็ต้องวัดกันลูกต่อลูกแล้วนะครับ
เปลี่ยนหลักเป็นขนาดนะ
เจ้ายักษ์นี่ตัวใหญ่จริงๆนะครับเจ้ายักษ์เนี่ย เสิร์ฟหน้าเน็ตเข้าไปหาซ้ายก็รับขึ้นซ้ายสองทีเลยนะครับโอ้เจ้าอ๋อยต้องเตะประคองมานะครับโอ้กะลานี่ยังไงครับวันนี้รับลูกไม่ค่อยจะอยู่ครับกะลา แม่ แต่แต่แต่ก็ยังไม่เกมนะครับเกมสิบห้าต้องดูกันยาวๆนะครับ เอาแปดต่อห้าครับเจ้าเอได้เสิร์ฟ เสิร์ฟเสิร์ฟเข้าหากะลาอีกแล้วนะครับยกขึ้น โอ้โห ลูกนี้เจ้ายักษ์เหยียบทีนี่ เอฟ ซี บอก เลยนะครับมีเสียงเหมือนเสียงโห่แล้วครับแต่ไม่ใช่เสียงโห่นะครับ เหยียบได้สวยงามครับ เจ้ายักษ์เหยียบโอ้โหเสิร์ฟไปหน้าเท้าเจ้าอ๋อยกขึ้นเองทำเองเลยครับลูกนี้โอ้โห ฝั่งเรานี่ต้องระวังกล้องนะครับมีแอดมินอยู่ มีแอดมินอยู่สองสามเจ้านะครับผม ต้องระวังกล้องไว้แล้วครับเพราะเจ้าออเตะมาได้แรงมากนะครับเอาแปดต่อห้า
ต่อห้ายังแต้มยัง
เอเสิร์ฟเข้ากลางอกเดี๋ยวกลารับซ้ายครับแต่ยกไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โหแก้ไขดีครับเจ้ายักษ์
รับ เหยียบได้ทุกช็อตนะครับ
แม่
ลูกสั้นลูกยาวเหยียบได้หมด เนียนว่านะครับ ดูครับ
เจ้ายักษ์เสิร์ฟปั่นเข้าไปมุมแล้วครับเจ้าออยเปิดหัว
เปิดหัวลูกยังหมุนอยู่เลยนะครับ
โอ้ลูกนี้ทำไม่แรงนะครับแต่แต่ก็ยังเพียงพอที่จะ เพียงพอที่จะหยุดแต้มฝั่งเจ้ากะลาไว้ได้นะครับเจ้าออย แปดต่อห้าครับ เออเอา ไม่ได้นะครับไม่ได้เอ่อเปิดแฟลชถ่ายรูปไม่ได้กรรมการบอกห้ามเปิดแฟลชถ่ายรูปนะครับ
ลีลามาใหม่ครับ
<laughs> อ่าแปดต่อห้าเอาใหม่นะครับเมื่อกี้เอาใหม่ครับ เอเสิร์ฟเข้ามาโอ้ได้สงสัยเอนี่จะเห็นช่องเห็นแผลแล้วนะครับแม่ได้กินที่เจ้ากะลานี่หลายลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งเจ้า ยักษ์กับกะลานะครับตอนนี้ก็ปรึกษากันก่อน แต่ไม่รู้ว่าปรึกษากันว่ายังไงนะครับฟังไม่ออกครับ อ่าได้แต้มครับ
แต้มเอร้อยเอ็ดนำไปแล้วครับเก้าต่อห้า
เก้าต่อห้า เอเสิร์ฟยอดมาอยู่ตรงหน้ากะลากะลายกขึ้น โอ้โหลูกนี้เจ้ายักษ์ไม่ต้องกระโดดเลยนะครับลูกมันไหลเข้าหน้า
ปีกนะครับ ไม่กล้าเข้านะครับสำหรับเอร้อยเอ็ดนะครับ
ဘေးကြီးဆောင်နေတဲ့ငါရောက်
ห้าต่อเก้าครับ เสิร์ฟปั่นหน้าเท้าเข้าไปนิดนึงเจ้าออยโอ้โหถ้าเอยกเข้ามาหน้าเน็ตได้อย่างนี้ก็ไม่มีเหลือครับทุกลูกครับเจ้าออย เจ้าออยนี่เตะค่อนข้างจะชัวร์นะครับถ้ายกเข้ามาหน้าเน็ตได้เนี่ย
เจ้ายักษ์จะเจาะไปเออเจาะลูกเสิร์ฟไปที่เจ้าออยนะครับ
อ่าเก้าต่อห้าครับเอว่าไงครับเอเข้ามาหาเจ้ากะลาอีกแล้วยกขวาเอายกต่ำ
ส่วนเอร้อยเอ็ดนั้นแทงกลางไม่แทงกลางก็ เฉือนนะครับ ไม่เหลือครับเจ้ายักษ์
โอ้โห รับลูกแรกเหมือนจะดีนะครับแต่ยกไหลเข้าหน้ามันต่ำนะครับ
ถ้าใครแปลได้ช่วยแปลหน่อย
มีปัญหานิดนึงนะครับกับลูกยกของเจ้ากะลา
ไม่รู้ว่าเจ้ายักษ์พูดอะไรนะครับ
เออปั่นไปเข้าหัวเจ้าออยรับเป๋นิดนึงแต่เจ้าเอก็ยังเอาอยู่ ลูกนี้ฉลาดมากนะครับเห็นเจ้ากะลากับเจ้ายักษ์อยู่ไกล แต่หยอดหน้าเน็ตเลยนะครับลูกนี้
กรรมการก็จะเป็นโปร
อ่าเก้าต่อห้านะครับเจ้าเอเสิร์ฟเข้าหากะลา ได้ผลอีกแล้วนะครับกะลาแตกอีกแล้วโอ้เจ้าเอเห็นแผลแล้วครับ
แตกอีกแล้วนะครับกะลานะครับ
ลูกนี้
ไม่รู้ว่าจะใช่
แม
นะครับเมื่อกี้เจ้ากะลาเกี่ยวกับเจ้ายักษ์
่ ไม่รู้เจ้ายักษ์บ่นอะไรนะครับไม่รู้เจ้ายักษ์บ่นอะไร
สายห้าก็ชนะไปนะครับ
สงสัยบ่นบอกว่าเอ้ยกะลารับดีๆเนี่ย อันนี้แปลเป็นภาษาอีสานนะครับ อ่าได้แต้มเป็นสิบต่อห้าครับเอร้อยเอ็ดได้เสิร์ฟครับเสิร์ฟเข้าหากะลาอย่างเดียวเลยครับเอตอนนี้ยกขึ้น เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์โมโหแล้วครับไม่ต้องกระโดดแล้วครับงานนี้แตกเป็นแตกครับแต่ก็เอาไปกิน
ก็แทบพัง
โอ้โห แม่ต้องยอมรับแล้วก็ลูกเหยียบเจ้ายักษ์นี่มันมัน มันรุนแรงจริงๆนะครับ
ปั่นของเจ้ายักษ์แห่งเมียนมานะครับ
โอ้เสิร์ฟตอนนี้มันเกมมันกดดันนะครับทำให้ เสิร์ฟก็
ပတ် စံနေပုံ စံနေပါမကြရပတ်စံနေပုံစံနေ
มีผลนะครับ สิบต่อห้าครับเอเสิร์ฟว่าไงเสิร์ฟเข้าช่องอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เอเห็นแผลแล้วครับ
แตกอีกแล้วนะครับ
อย่างว่าแล้วครับมืออาชีพครับระดับเอแล้วเห็นแผลเป็นไม่ได้ครับตอนนี้จี้อย่างเดียวครับตอนนี้วันนี้ไม่มีปล่อย
တိုက်ကောင်း နေ မပြီးထ မရက်
เจ้าเอก็จะจี้มาที่เจ้ากะลาเลยนะครับ
မင်းကချွေ ဝရမယ်နော် ဆက်လား အမငါဖုန်းနဲ့ရိုက်ပါနော်
อ่าสิบเอ็ดต่อห้าครับเอเสิร์ฟมาอีกแล้วกลารับขึ้นนะยังอยู่ครับลูกนี้ยังอยู่ เจ้ายักษ์นี่ก็
ชนไปหน้าเน็ตไปหน่อย
ทำดีนะครับเจ้ายักษ์ก็ทำดีแล้วก็แต่ถ้ายกไปหน้าเน็ตได้นี่ก็ ไม่มีปัญหาครับ ห้าสิบเอ็ดเหยียบ ปั่นเจ้าออยโอ้โหเจ้าออยบอกเอาคืนมาครับเสิร์ฟมาทำไมครับ แม่เจ้าออยนี่เอาคืนทันใจดีจริงๆ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็ไม่ได้เชียร์ฝั่งไหนแล้วครับคือให้เกียรตินักกีฬาทุกคนนะครับ
แต้มแต้มล็อกนะครับเกมสิบห้าไม่มีนิวนะครับ แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อห้า
เอได้เสิร์ฟครับผมเสิร์ฟเข้ามาหาสายกะลาแล้วรับหลุดอย่างนี้แล้วครับโอ้โห
จะไปแย่งกันนะครับ
เข้าสายกะลานี่ก็คือเสร็จไปหลายลูกแล้วครับเอเห็นแล้วครับตอนนี้ เห็นแผลไม่ได้ครับฉลามเห็นแผลไม่ได้ครับตอนนี้ได้กลิ่นแล้ว
เวลาแตกบ่อยจริงๆ
สิบสองต่อห้าครับกรรมการบอกให้เล่นแล้วนะครับเจ้าก็เรียบร้อยนะครับถ้าตะกร้อหลุดเข้าหลังนะครับ ถ้าตะกร้อหลุดเข้าหลังอย่างนี้ก็ไม่มีทางที่จะวิ่งฝ่าย เอฟ ซี ออกมาเอาได้นะครับสายเถื่อนครับห้ามหลุด
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สิบสามต่อห้าครับขยับปีแล้วเอว่าไงครับเอไม่ปล่อยช่องแล้วโอ้โหลูกนี้จะเอาให้ จะเอาให้อยู่ครับเอจะกดให้อยู่แต่ลูกนี้ไม่ข้ามครับ
นี่มี
อืม
แรงนะครับ
เอาห้าต่อสิบสาม เจ้าโอ้โหเจ้านี้เจ้ายักษ์เสิร์ฟ เสิร์ฟไม่ผ่านเลยครับเจ้ายักษ์วันนี้ เออครับผมครับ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  ได้ไหมพี่ เอาสิบสามต่อห้าครับเอว่าไงครับ กดให้อยู่เลยไหมลูกนี้อ๋อล้นไปครับเจ้าออยว่าไงครับทำเองเลยครับ ต้องระวังลูกตะกร้อด้วยครับลูกตะกร้อมาแรงมากครับเจ้าออยวันนี้ วันนี้ออยบอกไม่ปล่อยแล้วนะครับวันนี้โอ้โห
ตอนนี้แต้มอยู่ที่
ลูกเสิร์ฟเจ้าเอนี่เจ้าเอบอกว่าไม่ปล่อยแล้วครับกดแล้วครับกดเป็นกดครับ นักกีฬาเหลือแต้มเดียวนะครับ สิบสี่ต่อห้าโอ้โหแต้มค่อนข้างจะขาดครับวัดมาเลยนะครับเจ้าเอโอ้โห นี่แหละครับ ความสุด